สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมากับ Acapital อีกแล้ว
เอา
แล้วตอนนี้ก็อยู่กับช่วงรีวิวกับ S B T ศูนย์ สองขีดสอง รอบนี้เป็น ดรัคเมทัล อยู่หน้ากล่องนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กล่องนี้นะครับ แกะมาเป็นแบบนี้เออ
What the fuck
คือไม่ต้องเช็คหลังกล่องใช่ไหมไม่ต้องเช็คหลังกล่องใช่ไหมโอเคคุณดีนี่แกะยากเนาะธรรมดาแหละคนไม่เคยแกะกล่อง
ไม่ต้องลุ้นนะเออไม่ไม่ต้องลุ้น เออคนไม่
รับของต่อ
ไม่มีเล็บครับ
มันไม่ต้องใช้หรอกเล็บ
ไม่มีเล็บครับขุดไม่ออก
เล็บเล็บไม่มีเหมือนกันนี่
บ้าจริงอ่ะจริงๆอ่านี่นี่งัดมางัดมารีวิวการแกะเลยนะนี่วิธีการแกะ สุดยอด
สุดยอด
เอแคปิตอล
ใช่ครับติดตามได้ที่ช่อง Acapital นะครับอยากเห็นอะไร
เฮ้ย ข่าวดี
แจก star พี่นัท
ทำหลังการเลย
ทุกกล่องมีธง star มาให้ทำไมไม่มีธงคาตานะครับ
นั่นดิครับ
เชี่ยสวยงามว่ะ
ทั้งที่ธงคาตานะ โอเคเอาหลังกล่องออกมาก่อนนะเดี๋ยวเราจะดูพร้อมกันนะครับ
เซลวอร์ตี้กล่องนี้นะ
อ้าว
ฮะ
อ๋อใช่ใช่ถูกแล้วล้อล้อ
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วใจเย็นใจเย็น
วอร์ตี้กล่องนี้วอร์ตี้กล่องนี้วอร์ตี้กล่องนี้
อ๋อ อันนี้ที่กล่องนี้อันนี้ที่กล่องนี้
โอ้โหการ์ดฟอย
การ์ดฟอยล์สิหลังกล่องอะโอเคมามาอ่าน
รอ
คุณมิกมาอ่านดีๆ
ได้แล้วการ์ดเทพสุดยอด
มา ใบแรกครับ Lost Knight
การ์ดทุกใบเลยเหรอ
Rain Reno Lance นะตัวนี้ทำอะไรได้ครับคุณดิว
ฮะ
อ่านดิ
เป็นชิ้น
อ่าน
ฮะเอาไม่รู้ครับลืมแล้ว
โอ้ Lost Knight นะครับจ่ายหนึ่ง gauge แล้วได้ได้
ไดโซ
soul หนึ่ง
ควบคุม
มี skill counter ควบคุมจ่ายหนึ่ง gauge ก็คือจ่ายหนึ่ง gauge แล้วควบคุมไปอยู่ห้องช่องนู้น
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็ส่วนใหญ่
ใช่จบเทิร์นเรา
skill อีกอันนึงก็คือส่วนใหญ่เป็น skill จบ turn นะ
ใช่
จบ turn ปุ๊บทำอะไรครับ
ยิงสอง
ยิงสอง life นะอันนี้
เออแต่นี้มันไม่ใช่เดือนละครั้งด้วยอ๋อเมื่อจบ turn ของเรา มันใช้เมื่อจบ turn ของเรา
เจอเรื่องของเรานะโอเค เรียงทีเรียงที
เก่งว่ะ หน้าที่ของคุณดิว
ถัดมาอาสนีบาและฟ้าคำรนอากิโตะ
ใบลีปะ
เก่งมากเลยนะอันนี้เก่งใช่ไหมเก่งอยู่เนาะเออเก่งใช่เก่ง
เก่งจริงนะ ไม่แต่นี่เก่งจริง
เฮ้ยไอ้นี่มันใบเดี๋ยวเดี๋ยวใบนี้ปะ ไม่ใช่คนละใบกันนี่ตัวใหม่นี่ว่ะ
ใช่ไงถูกต้องไง
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไม่ไม่คนนั้นเขาบอกไม่เก่ง
มาอ่าจ่ายหนึ่ง gauge แล้วนำใบใบบนสุดได้ soul ก็คือได้
ใช่แล้วก็ใช่ถ้าถ้าในสนามมีดีแชร์สามใบหรือมากกว่าการทุกใบบวกคีแล้วก็
soul มาเลย ไม่ถูกตีระเบิดใบเดียว บวกคี
double tag แล้วก็มีโซกา
เดี๋ยวนะการ์ดทุกใบเลยเหรอ
ใช่ก็ด้วยบวกคี
โอ้โหปกติคือเราต้องใช้ตัวหนึ่งใช่ไหมมาเพื่อเพิ่มคีกลายเป็นว่าตัวนี้มันแจกให้เพื่อนได้
ก็บอกแล้วเก่ง ใช่ บอกแล้วมันเก่ง
ใช่แล้วก็มี
แต่คนนั้นเขาบอกกาก
double tag soulguard แล้วก็เมื่อมีการเข้าสู่สนามใน
โอ้เข้าใจละ
turn นี้การนี้บวกหนึ่งหมื่น
นั่นแหละคนนั้นเขาบอกกาก
โอ้โห
นั่นแหละคีย์หลักคือตัว
คือ
แค่ว่า
นั้น
อันนี้คือแบบ
ไม่เก่งวะ
คือไม่ตัวนี้คือบังเอิญว่ามันมันแจกหมื่นแล้วมัน
ก็มีดีแชร์ก็ double tag แจกด้วยนะ
มันมัน มันสองอย่างไงบังเอิญมันเพิ่มสองอย่างปกติ
อินเสิร์ตรูปแม่คนบอกไม่เก่งอ่ะ
อืมใช่
<laughs> เก่งนะ
ใช่
เก่งดี
เก่ง
คอร์สก็น้อย
คือมันบวกเออจริงมันน้อยเพราะตัวเก่ามันแบบ
ใช่คอนน้อยสองเกต
เออสอง gauge มันเยอะนะ
ได้แค่ double เอง
meta ใหม่เปล่า
เอออันนี้คือเบอร์มีเบิลมี soul
เออการฟังหมดแล้ว
มีบวกหมื่นทุกตัวโอ้ตีตัวใหญ่เข้าอ่ะ
นะ อ่าแม็กดาคอนตาย
เออแม็กดากอน
ไม่สู้แล้วเหนื่อยจังเลย
เอาประมาณนั้นนะโอโอเคอ่ะเรียง
เหนื่อยแล้ว
โอเคใบถัดมาโอเป็ดเป็ดฟ้าการชี้นำของดาราครอส
เอาบวกอิมแพคแน่เลย
แอตโนโลเกียนะจ่ายสอง gauge และได้ soul หนึ่งเมื่อการนี้เข้าสู่ Attack Phase call มังกรทรงกลมฟ้าหนึ่งใบ
ทั้งไหวเอาให้เลโอกินเล่น
จาก ช่อง drop โดยไม่ต้องจ่ายของ
คือมึงกินก่อน
cost นะก็คือสมมุติแบบคุณจะทำลาย formation ไง Attack ก็คือลงมาแล้วค่อยระเบิด <laughs> เข้าใจยัง <laughs> ถูกไหม
เหี้ยว่ะ
ก็การ
เอาถูกไหม
ลงมาใหม่แล้วก็ระเบิดกัน
ก็เมื่อก่อนคุณ call ก่อนใช่ไหมแล้วก็
ใช่
activate บึ้มอันนี้เปลี่ยนใหม่ไงก็คือ call มาปุ๊บแล้วค่อยบึ้ม
ใช่
เออเยี่ยมจริงๆอ่ะ formation ไม่ติดนะ
ต่อไป
ยังยังกาแล็กซี่ก็คือถ้ามีมังกรทรงฟ้า
เขาเกลียดได้เลยนะ
อยู่ช่องกลางช่องซ้าย
เขาน่าไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลหนึ่ง
และเราสวมใส่ item มังกรทรงฟ้า
ไม่ถูกทำลาย
การ์ดทุกใบอ้าวไม่ถูกทำลายเอาแล้ว
ไอ้เหี้ยพูดอะไรวะเมื่อกี้
นี่ก็ตัวเก่าเนี่ย
เมื่อกี้พูดอะไรลงไปวะ
เออช่างมันเถอะครับไม่ไม่ไม่จะไม่อ่าน
ก็ตัวเก่าใช่เหรอ
skill กาแล็กซี่ที
แล้วมีรีพินไง
นะครับอ่ากาแล็กซี่คือไม่ถูกทำลายนะ
แล้วก็มี double tag กับโซกานี้ตัวเล่นใหม่เลยนี่
มี double เทโซกะ ก็ตัวเล่นใหม่ไง
ไอ้ตัวบวกคีไม่ต้องใช้แล้วเนี่ย
ถูกต้อง
โอกาเทพ
ถัดมาเป็นการเทพ
ต่อไปตีหนึ่งจัวหนึ่งแล้วก็ triple tag แค่นั้นแหละ
ตีหนึ่ง อืมที่เป็น attack นะตีจั่วตีจั่วตีจั่ว
ใบนี้ผมเล่นบ่อยเมื่อก่อนต่อไปน้ำจันดอจัวสามทิ้งสองแล้วก็ถ้าคู่แข่งมีคัด
เมื่อก่อน
กาเทพ
ก็เท่ากับต้องทิ้งสองสี่
จะเดี๋ยวถ้ามีการห้ามจั่วนะมันก็ไม่ได้จั่วได้ทิ้งอย่างเดียว
ใช่ก็ทิ้งอย่างเดียว
ใช่ก็เลยแบบพี่นัทบอกจั่วทำทิ้งโซเออ
เคาน์เตอร์ข้อไซส์หนึ่งดราก้อน บ
เคาน์เตอร์ call size หนึ่งครับไซส์หนึ่งไอตัว Dragon จะ insert มา ปิ๊กอ่าตัวนี้ลงมาอยู่ใช่ไหมห้ามจั่วและไล่นี้
ทิ้งมือสอง
อันนี้ขอถามหนะครับว่าต้องใส่สีไหมใบนี้
พี่นัทพี่นัทต้องทิ้งมือสอง ก็แล้วแต่คุณใช่ไหม
แต่ผมไม่รู้ผมไม่เคยเล่น
อืมไม่เคยเล่น insert มา <laughs> ถัดมา Chain Select นะอันนี้ภาคี
เช่น ทิ้งสองใบลงดรอปเลือกใช้หนึ่งความสามารถก็คือได้หนึ่งเกตหรือสามไลท์หรือระเบิดเทมหรือระเบิดเวท
อะไรของมันวะทำลาย item หรือเวทมนต์หนึ่งใบอ๋อโอเค
ระเบิดเทม
อันนี้คือมันไม่ติดเผาอ่ะก็เราก็ไปใส่
ใช่ไง
enchant ได้หมด
ของดีของดี
เทคบนเก่งนะได้หนึ่งเกตสามไลท์เลย
เฮ้ย คิงโรโซตัวนี้เก่งนะผมเห็นคุณดิวใช้อยู่ใจหนึ่ง gauge ได้ soul หนึ่งถ้ามีควบคุมอยู่ก็
ไม่ได้เล่นเลย
ไซรถนะครับ
สอง
แล้วก็
ต่อควบคุมหนึ่งช่องบวกหนึ่งขี
อ่า ต่อควบคุมหนึ่งช่องบุญคิก็คือเราไปควบคุมเขาสอง
แต่ผมไม่ได้เล่นเลยครับ
อ้าวเราก็เป็นแอคอยู่ดีๆก็คู่แข่งหนึ่งขึ้นมือหนึ่งใบเลย
รีวิวการ์ดต่อก่อนครับ
มันก็จะบวกสองกี่คีวะมันก็จะบวกสองคีก็จะตีห้าคี อ๋อแล้วก็นำ monster หนึ่งใบอ๋อมีเคาน์เตอร์คือ
ไม่สนนะกูจะเอาขึ้นอ่ะ
หยิบขึ้น
ใช่
หยิบขึ้น หนึ่งใบบนสามคู่แข่งนะบนสามเราไม่ได้
กินไม่ได้แน่
โอ้ยมันเริ่มเทิมเลยเว้ยเซเลเฟียคอนโทรล
ไม่ได้แน่พี่
นะครับอันนี้เป็น <laughs> นะเป็น star นะ
เชี่ยอะไรนี้
เซเลเปียโคโจ
สามารถใช้ได้ถ้าเรามีทรงกลมฟ้าสองใบหรือสูงกว่าจัวกัด
ไม่ถึงสองหรือสูงกว่า
สองใบสูงกว่า
ได้สองหรือสูงกว่า
เอาใส่สองสูงกว่าโอเคครับผมผิดเอง
จัว
รอรอเขาหน่อยเขาหน่อย
การ์ดตามมอนเตอร์เผ่ามังกรไม่เผ่าโจตับตามมังกรทรงกลมฟ้า
ว้าว
อืม
เฮ้ยที่ไซส์สองหรือเปล่าหรือว่าจั่วหมดเลย
ทั้งหมดทั้งหมด
ก็จั่วตามมอนเตอร์ที่มี
อ๋อสมมุติถ้ามีสามใบก็จะจั่วโอ้โห้จั่วเละเทะเลยการ์ดช่วยจั่ว
โอ แอสโทเกีย
ต่อไปเป็น
มาแล้วครับ
อัคคุง
โจโตเกียวแกมบิด
การดีการดี
มามาทำอะไรได้ครับคุณดิวครับ
เลือกใช้หนึ่งเทคก็คือนำของคู่แข่งขึ้นมือไม่ใช่
นำการ์ดทั้งหมดบนสนามของเราและฝ่าย
ความ ฝ่ายตรงข้ามขึ้นมือ
ทั้งสองทั้งสองเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็
แต่ไม่เข้าแต่ไม่ใช่เคาน์เตอร์นะ
แล้วก็เทคเทคหนึ่งคือชาร์จจั่วตามจำนวนช่องที่เรายึดอยู่
จะ ว้าว
โอ้
ใช้บ่อยครับ
ใครอยากรู้ว่าเล่นยังไงนะครับไปดูก่อนได้เลยนะครับนี่
ต่อไปไบรอสเวิร์ตีคีก็คือเมื่อเข้าสู่น้ำหรือถูกทำลายระเบิดการ์ดหนึ่งใบแล้วก็มี
ปีคิ้วเสียบ
penetrate แค่นั้นแหละ
ระเบิดการ์ดด้วยเหรอแค่ตายนะ
เทคง่ายแต่โคตรเก่ง
ทำลาย
ต่อไปใบเก่งมาแล้ว
มาแล้ว
ผู้แข่งสายโจมตียกเลิกการตียิงสองได้สองแค่นั้นแหละการ์ดนี้มันถูกยกเลิกด้วยแข็งแกร่ง
โอ้ดีมากการ์ดยิงสองได้สองแล้วก็ไม่ถูกยกเลิกถัดมาเป็นสารสัมพันธ์
การผูกตัวสามัคคีพาสายพันธุ์
stand ดีแชร์บนสนามของเรา
เกมสู้กันไม่จะหายโควิดเลยวะ
เฮ้ย stand stand monster หนึ่งใบที่มีดีแชร์ stand ก่อนนะสมมุติว่า stand ไอตัวไอตัวเล็กนี้นะไอตัวตัวตัวหลักแล้วก็
พอไซหนึ่งไม่เกินหนึ่งใบจากดอกในสภาพเลส
ขอขอเพิ่มขอเพิ่มอีกตัว เอาในสภาพ rest ก็คือเพื่อเอามาแจกดีแชร์ให้ตัวนั้นนะ
อย่า
เออนึกออกไหมแล้วก็ไปต่อ
ในอาร์เจนโตแรน
โอ้ นี่แหละของดี
นี่แหละของดีครับตัวนี้ครับตัวนี้
ของดีไม่เล่นละ ไม่เล่นหน้ากล่องไม่เล่นละ
มีเคาน์เตอร์นะครับ เพื่อยึดช่องนะครับ แล้วก็ final phase ได้เลยครับ
เกรดไรจั่ว
เกียรติไรจั่วผมเอาแค่นี้ครับยาวผมสรุปสั้นๆนะครับ
เกรดไรจั่ว
จริงว่ะ
ถัดมาครับ อันนี้เป็นอะไรวะมังกร
ไม่รู้ไม่ไม่
มังกรดาวปกครองบิเลตี้
ทรงกลมฟ้า ability ability นะใน turn ของเราใน turn ของเราการ์ดมังกรทรงฟ้าทุกใบไม่ถูก rest และไม่ถูกนำกลับขึ้นมือ
ย่า
โอ้
ด้วยความสามารถคู่แข่ง
แล้วก็เมื่อเข้าสู่สนามนำ monster เผ่ามาอ่านำ monster
ใช้ศูนย์ด้วย
ใช่
มังกรทรงกลมฟ้าไซส์สองหรือสูงกว่าไม่เกินหนึ่งใบจากช่องดอกขึ้นมือ
โอ้ ที่
โอ้คือ
แต่คอร์สคือจ่ายหนึ่งเกตนะ
โอ้สวยงามสุดยอดมาก
ตัวเดียวก็ได้เล่นเลย
คอร์สแพงไปหน่อยจ่ายหนึ่งเกตเลย
ถัดมาครับเป็นลอสนะ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายได้สาม life
แล้วก็มีมูฟกับไพเนที
มีเพนในเพจกับมุก ตีหมื่นห้าเฮ้ย นี่มัน
โอ้ยมันมาแล้ว
มันมาแล้วครับวอดี้ซีโร่เบเซอร์ที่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 คุณตายนี่
โลเบ สามเกตยี่สิบ
จ่ายสามเกตยิงสิบไลท์อะ
เอ่อจน
จ่ายสิงเกต
หางแทบตายซะพนักเป็นดี
ลดได้เลยวันนี้
ใช่ ดูความเสียหายเป็นศูนย์นะฮะ
ต่อไปเป็นจอมค้นหามาซูรุ
มุมาซุรุจ่าย gauge หนึ่งเมื่อการนี้เข้าสู่สนามนำ item ภาคีไม่เกินหนึ่งใบ จากกองขึ้นมือ
ถ้าไม่ได้สวมก็สวมทันทีอะ
การ์ดจบเถิด
สับกองการ์ดถ้าถ้าไม่ถ้าเราไม่สวมอยู่ก็คือสวมทันทีเลยโดยจ่ายใช่ไหม
แล้วมันมีดีแชร์
เออ
ก็คือได้ได้ได้รับ
ก็มันรับของคนอื่นไง
แชร์ไม่ได้อะ
เทคโอเค
มันรับของคนอื่นไง
แชร์ขึ้นมาได้
เออ
โอ้ต่อไปก็คือทิ้งการไล่บนสุด
มาร์ทภาคีสายสัมพันธ์ทิ้งโมห้า
นำนำเกต ตามดีแชร์
เพื่อ
ได้เกตตามดีแชร์
ได้เกียรติตามดีแชร์
เจอ
โอ้โหไม่คือมันชอบอยู่แล้วดีแชร์มันเอาแบบจากหลุมไง
โอ้ดี อ้าวเหรอเหรอ
ต่อไป
อะไรของมันเนี่ย
รายได้เมื่อว่ารายได้มือแข่งสั่งโจมตีในธนูแข่งก็คือถอดโซจาก monster หนึ่งใบบนสนามเลิกการโจมตีเลิกมาหนึ่งใบที่โจมตีมาไม่สามารถแสดงได้เลย
ไม่แสดงมันเอาก็เป็นการกันไป อันนี้ก็คือส่วนใหญ่เอออันนี้ก็มีโซนถอดได้ เออ ถัดมา
ต่อไปมังกรยุทธทำนายเซเบิล
มังกรยุทธทำนาย เซเบอร์นะ จ่ายสอง gauge นะ แพงจัง gauge หนึ่งนะ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามในช่องซ้าย ถ้ามีมังกรทรงฟ้าใบอื่นอยู่ เลือก monster หรือ item หนึ่งใบบนสนามคู่แข่ง
ถอดโซระเบิด
ถอด soul หนึ่งใบจากการ์ดที่เลือกและทำลาย
อ้าวสองด้วย
โอ้โห
แต่ double attack อาจจะคุ้มกับโค้ดก็ได้นะ
สอง gauge มันถอดมันถอด
แต่มันก็แพงอยู่ดีอ่ะ
soul แล้วระเบิดเลยไง monster หรือ item ก็ได้อันไหนก็ได้
ใช่ไง
อืม
ก็ไปคู่ไงไปสอง
มาแล้วนะครับเซจิคิโด defense
เซจิคิโอ
ทำอะไรได้ครับ
ดีเฟนต์เลือกหนึ่งอย่าง
ทดสอบความจำ
รักเมเกอร์
เลือกดาเมทัล
ถ้ามีดักเมทัล
หนึ่งหนึ่งใบบนช่องควบคุมของเราใน
หนึ่งใบ
turn นี้
ถ้าการ์ดนี้ถูกทำลายอยู่ต่อ
หากการ์ดใบนี้ถูกทำลายนะก็อยู่ต่อ รับ penetrate ไหมครับ
อ่ารับครับ
รับครับ อ่า โอเค
แล้วมัน
มัน
นำม
ยิงแค่ช่อง
ช่องซ้ายครับช่องซ้าย
นำมอน
เออมันยิงแค่ซ้ายและขวา
เนี่ยที่ที่ช่องซ้ายคุณ
นำ monster ดักเมทัลจาก drop zone ของเราหนึ่งใบขึ้นมือ
โอ้การเทพ
ต่อไป
โอกาสเทพ
รายการนี้ได้ผู้แข่งโจมตีและเรามีเผ่าอยู่ก็คือยกเลิกเกมตีดอกควบคุมหนึ่งช่องแล้วรับสองไลท์
ก็เท่ากับว่าถ้ามีสองช่องก็สี่
สี่ไร
มากสุดก็
life
สี่ไร
สี่ไลท์อ่ะ
ใช่
ต่อไป
อ๋อใช่ใช่มากสุดไม่ได้สี่ life ดิ ถ้าเรายึดหมดอะ
สี่ไร
ใช่ไงสี่
มันมันยึดได้แค่สองช่องไหมพี่
อ๋อแล้วไป
ใจเย็นนะ
ต่อไปบามิโรเนียรูบุส
บะมีอะไรนะ
บามิโรเบียรูบุสเอ้ยรูบุส
อ๋อ จ่าย gauge หนึ่งถ้าใบนี้การ์ดใบนี้บนสนามตีได้ไหมมีช่องกลางใช่ไหม
เอาสิริมาอ่านนะพี่
ใช่
เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีถ้ามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่บนช่องกลางและช่องซ้ายของเราจบ turn นี้ได้รับ
เอาสิริมาสุด เป็น
triple attack
เขาบอก
เดี๋ยวนะในการ์ตูนตอนไอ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 สตาร์เจอกับไอสตาร์ไอสตาร์มาอยู่ช่องขวาได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
แต่นี้มันอ๋อ
แล้วไป
ตอนนี้ช็อปอยู่ช่องซ้ายไง
มาแล้วครับ สันรุนแรง
เฮ้ย
แอโดมา
ฉันรุนแรง
แอโดมา นะครับตัวนี้เป็นเกรดหนึ่งไม่มีคอร์สอะไร
เมื่อกันนี้ก็สู่น้ำทิ้งหนึ่งกอง
ดรอแบบปุ๊บนี่สั่นเลยอะ
ก็คือเอาไว้มั่วหาของอ่ะ
สั่นรุนแรง
อะไรนะเมื่อการนี้เข้าสู่สนามทิ้งหนึ่งใบจากกองอ๋อ
เอาเอาไว้มั่วหาของ มั่วหาของ
เฮ้ยดีนะดีดีดี ถัดมาถัดมาซึ่งของคงนะอันนี้วูคองนะ
กูของเหรอก็คือว่า
บุคค
ในเชิงของเรา
การเข้าสู่น้ำทำลายได้หนึ่งของคู่แข่งหนึ่งใบแล้วก็ดีแชร์ในเธอเราบวกห้าพันแค่นั้นแหละ
เฮ้ยดีนะดีมันมีเคาน์เตอร์แบบนี่ไงไอเวทที่มันเรียกได้อะมันก็เรียกนี้ลงมายิงยิงมอน
ต่อไป ดีแชร์ทุกใบบนสนามไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถของคู่แข่ง
ไม่โดนยกเลิก
ใช่มันโดนยกเลิกแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถูกทำลายนะแต่แค่ไม่โดนยกเลิก
เอาตกลงยังไง นะ
ต่อไปจากในเกณฑ์หนึ่งหน่วยเธอก็คือโจมตีได้เมื่อมีเผ่าอยู่ในช่องกลางดีแชร์ก็คือ
ดาบโซ่ ทุกใบ
การนี้แล้ว penetrate แล้วไม่ถูกเลส
อ๋อดีแชร์คือได้รับ penetrate แล้วไม่ถูก rest
อย่า
อ๋อก็ทุกใบมี penetrate หมด
ต่อไป มังกรยุทธทำนายบาร์ไฟ
บาสพายจ่ายเกรดหนึ่งได้โซหนึ่งถ้าการ์ดใบนี้อยู่ช่องซ้าย
มังกรทรงว้า
ทุกใบบวกคี
อย่า
โอ้หนักก็ไปอีก
เน้นซ้ายเป็นหลักนะตอนนี้
ก็แน่นอนอยู่แล้ว
ต่อไปบิชอปจีอันโลเมด
บิ บิชอปทำอะไรได้ครับ
เอาไปครับเป็นเกมเขาต้องช่องแล้วก็
จ่ายหนึ่งเกตยึด
ควบคุมทุกใบ power defense บวกสามพัน
จ่ายหนึ่งเกตยึด ช่องแล้วก็ ในในควบคุมทุกใบบวกสามพันหน้าหลังใช่ไหม
โอ้
เออ
ถ้ามีช่องควบคุมอยู่มัน
เบียร์
นี่มันบัดดี้ไน
เดี๋ยวไอ
เบียร์ของฉัน
ช่องควบคุมนี้มันมันเป็นการคว่ำใช่ไหม
ใช่ ช่องไม่คว่ำดิมันไปยึดช่องเขาเลย
เป็นมอนเราไปยินเขาเหรอ
เออยืนเรามเราไปยึดเขาแล้วเรา oversize เองไม่ได้
โอ้โหอะไรไม่ได้
เราลงทับไม่ได้ แตะไม่ได้แต่เราตกฝ่ายตรงข้ามได้
ยืนยืนยาวโอเค
ใช่เมื่อดักเมทัลในช่องควบคุมเราถูกทำลายได้กี่ไรจั่ววันไปเทิร์น
โอ้เธอละครั้ง
ไล่ไล่ไล่จบไม่ได้เกตไม่ได้เกตไม่ได้เกต
เอาไรจั่วแล้วไป
ต่อไปเมื่อแข่งโจมตีแล้วถ้ามีทรงกลมฟ้าอยู่เลือกการโจมตีแล้วก็ได้แล้วตามทรงกลมฟ้าบนสนามเรา
ส่งคุณฟ้า โอเค
ต่อไปเลือกเผ่าหนึ่ง
มาแล้ว
อาวุธเซต
ใบเลสการ์ดนี้ถ้าเลส
Grandmaster
stand การ์ดที่เลือก
เลนลุกยิงหน่วย
และถ้าการ์ดที่ stand เป็นการควบคุมยิงหนึ่งหน่วย
ก็คือเอาง่ายๆแต่แต่ตอนมันต้องลุกได้ไงถ้าลุกไม่ได้ไม่ได้ยิงนะอันเนี้ย
ต่อไปเทคง่ายแต่โคตรจะเก่งเลยจะสังเกต stand เผ่าดัก
ดักเมทัลทุกใบ
ทุกใบและเข้าสู่ attack phase อีกหนึ่งรอบ
และกลับเข้าสู่ Attack Phase อีกหนึ่งครั้ง
ต่อไปเป็นของ Lost Counter
อ่านชื่อบ้าง Vanity Seal
วาไรตี้เซล
ในการจะอ่ายกเลิกเกมตีแล้วก็จะเติมพลังชีวิตเราไม่ได้รับความเสียหายจากไม้ตาย
วัคซีนวัคซีนวัคซีน วัคซีนวัคซีน วัคซีนวัคซีน
โอ้ยเนี่ยอันนี้เอามาเคาน์เตอร์
เนี่ยวัคซีนเนี่ยวัคซีน
เอามาเคาน์เตอร์
ต่อไปใบที่ขายโคตรจะแพงซึ่งรีมาแล้ว
ใช่ลาก่อนน้ำใบละห้าร้อยมังกรอเวจี Vanity ใครเดสโซเย
ดีนะที่กูไม่หาซื้อ
ต่อไปเคาน์เตอร์
เบียด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านเทคก่อนดิไลท์ไม่เพิ่มใช่ไหมแล้ว
เริ่มเลย
อ่า
ก็
อ่าตีลงดอก
การไปนี้
ตีลงดอก
ตีลงดรอปตีนำลง
คู่แข่งลงดอกด้วย
แล้วก็มี double attack
มีได้เบอร์ในเถอะ
ว่าจะหา ว่าจะหาเพิ่มอยู่
รอดไปนะพี่รอดไป
ต่อไป skill ง่ายๆเคาน์เตอร์ทำลายของแข่งสองใบโคตรจะ
ทำลาย
อ่าไล่
เก่ง
คำถาม
ปวดธรรมดา
โอ้ย
ถ้าถ้าคู่แข่งมีหนึ่งใบทำลายได้ไหมครับ
ทำลายได้
ถ้าถ้าคู่แข่งทำมีหนึ่งใบเราใช้การนี้ได้ไหม
ได้
ไม่ได้ครับมันต้องสองใบพอดี
ก็สองใบไง
อันนี้อันนี้แบบเดียวกับทิ้งมือ
อ๋อ
แต่ไม่ใช่รอเอ้ยไม่ใช่แจมมิ่ง
jamming นะครับ จะ jamming แบบมันต้องสองนะถ้ามีหนึ่งใบอ่ะสมมุติถ้ามีสองแล้วเราเกิดเคาน์เตอร์ถ้าเราเจอมังกรที่ดีด้วยกันใช่ไหมเราแซกไปก่อนการนี้จะวืดเลย
แซก แซก
อืม
นะครับ
ตื่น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 
อันนี้ก็ปืนจิ้วๆนะ
ต่อไปเคาน์เตอร์ไม่ใช่เคาน์เตอร์เมื่อครั้งนี้โจมตีคู่แข่งเลือกทิ้งหนึ่งหรือเราจั่วหนึ่งแล้วก็มี
เราจวนหนึ่ง
double check
ใช่
แสดงต่อไป Lost World ที่รีมาต่อไปการที่รีมาอีกหนึ่งต่อไปเป็นการ
โอเค
รี
ดินแล้วก็
รีใบเดิม
เรื่องเดิมเลย
ต่อไปเป็นรีดันเจียน
บ้านะครบเลย
แล้วก็เป็นแฟกตา
อันนี้
สี่กล่องรีครบเลย
โอ้โห
พี่นัทได้ทำ buddy ตัวใหม่โอเคก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้แล้วกันนะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราจะมาแกะทุกกล่องเพื่อดูหลังกล่องกันนะโอเคเดี๋ยวพอคลิปแป๊บโอเคมาเรามาดูหลังกล่องกันแบบรวดเร็วเพราะฝนมันมาแล้วฮัลโหลมาถึงอะไรคาตานะ
เฮ้ย โอ้โหยไม่อยากได้
โอเคคาตานะอีกแล้วโอ้อันนี้ก็โอเคสวยอยู่สวยโอ้เฮ้ย
ไว้ที่
โอ้ยโอ้ย
ไปที่
ได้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 
ได้ buddy
แพงแพง
อ้าวเฮ้ยคู่กัน
เก็บรีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บ
อันนี้คืออะไร
รีบเก็บรีบเก็บ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจับคู่เปิดเปิดโชว์ก่อน โอ้โห
โอ้โหกาก้าเพียบ
กาก้า
ว่ามันเอาจริงว่ะ
ไปเดียวนี่พี่มาแล้วเรียกมาแล้ว
นี่อันนี้อันนี้กาก้าไหนอ่ะนี่กาก้าอะไรอ่ะ Cyclone Mode อันนี้อะไรอ่ะ Cyclone Mode อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะตามที่เห็นเลยประมาณนี้กันใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Acapital ด้วยครับผมสวัสดีครับ